เฮ้ยมีของฟรีด้วยเหรอ จริงป่ะ มาดูงาน Beauty Parlour ที่ The Mall Lifestore Bangkapi โปรไรน่าซื้อของไรน่าชอบบ้างไปดูกันไป เฮ้ยมีของฟรีจริงด้วย นี่ไงของฟรีก็อยู่บูธเรานี่ไงปัดโถจัดเฉพาะงานที่นี่เลยซื้อครบสามเก้าเก้าเนี่ยได้ฟรีเป็นนี่หวีคีริงมีความแบบว่าเรียวพกได้ง่ายกว่าแล้วก็ห้อยแบบกระเป๋าใช้งานได้จริงต่อไปซื้อครบหกเก้าเก้าได้อะไรได้นี่ไงหวี Pop and Go ที่แบบว่าพับได้ไงอันนี้ก็จะดีตรงที่
ยังไงก็ได้ให้ทำให้ผมของคุณทันการรื่นมือรื่นมือมีหลากหลายรุ่นหลากหลายสไตล์ด้วยนะชื่นชอบรุ่นไหนเข้ามาเลือกซื้อกันได้
แล้วก็จะได้เป็นหวี Pop and Go ซึ่งอันนี้จะเป็น feel แบบว่าพับได้เหมือนกันสีชมพูแบบ วาย ทู เค วาย ทู ใจ แล้วก็มีกระจกในตัวเลิศสุดๆหกเก้าเก้าได้ฟรีตัวนี้ไปเลยทุกคน แล้วก็โปรสุดท้ายที่เป็นแฟนคลับแบบคิตตี้นี่ต้องชอบแน่นอนซื้อครบ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทได้นี่ เป็นน้อง Hello Kitty คือไม่มีขายแล้ว แต่เป็นของแถมกับทุกคน น่ารักมากทุกคนดูสิฉันผมสวยแล้วแต่เป็นคนผมมันมาก แนะนำโปร collab dry shampoo ซื้อ collab สองขวด รับฟรีเป็นสูตร Overnight Renew ซึ่งสูตร Overnight อ่ะไว้สำหรับฉีด แล้วก็นอนตื่นเช้ามาผมสวยหายมัน หรือเดินมาผ่านเฉยๆ เฮ้ยซื้ออะไรดียังนึกไม่ออก มาสแกนเพื่อเพื่อนเพื่อนเราก่อนก็ได้ ก็จะแจกยางเป็นยางมัดผมของฟูดดี้ให้ฟรีไปเลย มาต่อกันที่ item ใหม่ที่เราแบบว่าอยาก recommend มากๆ นี่เลยทุกคนถามว่าใหม่ไหม ก็อาจจะไม่ใหม่ขนาดนั้น แต่ว่าน้องอาจจะมีคอลเลคชัน Wicked ver สองถ้า ver สองมาปุ๊บคอนี้ลายนี้หมดแล้วหมดเลยแน่นอนทุกคนซื้อตุนได้ก็ซื้อตุนเลย แล้วก็เป็นนี่เลย ที่สุดของความติด glam ใครที่ชอบความมินิมอลคุณหนูเรียบเรียบ glam glam เนี่ยคอเนี่ยทุกคนชอบแน่นอนสุดท้ายของไม่ได้ใหม่แต่เป็นแพ็กเกจใหม่ก็คือนี่เจ้าน้อง collab ของเราเห็นไหมหน้าตาเขาจะมีความแปลกใหม่เหมือนเดิมสำหรับใครที่จะมาซื้อสูตร Extreme Volume ตอนแรกมันจะเป็นขวดสีดำแต่ว่าตอนนี้น้องจะแบบเป็น ombre สีดำเผื่อใครแบบมาหาไม่เจอคือน้องเขาเป็นแพ็กเกจนี้แล้วนะ ก็มาได้ที่ The Mall Lifestore Bangkapi ได้เลยทุกคน ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ หก ตุลาคมเลย แล้วก็บูธเว็บบาร์ของเราก็อยู่ข้างๆเวทีเนี่ยใกล้ๆกันเลยมาหาได้นะจ๊ะทุกคน